ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก 90% ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย
อืด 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 โอ้ยมันเหนื่อยจริงเลย ฮึบ โอ้ยทำไมกันนะ ทำไมเราถึงไม่สามารถเดินแบบคนปกติได้ล่ะ ทำไม เราต้องเกิดมาร่างกายอ่อนแอด้วย ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ เอ้ารุยออกมาเดินเล่นเหรอ ใช่ครับผมออกมาเดินเล่นนึงฮะ กลับบ้านดีแล้วกันล่ะ ถ้าเกิดไม่ไหวก็อย่าฝืนตัวเองมากล่ะ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ เฮ้ย โอ้ยแค่เดินธรรมดา รู้สึกเหมือนร่างจะระเบิดอยู่แล้ว เฮ้ย ทำไมกันนะ โอ้ย นี่มันเด็กแก๊งเมื่อวานนี่นะโอ้ยอยากเล่นด้วยจังเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแอบเล่นมาแล้วก็ ต้องโดนพ่อกับแม่ว่าแน่เลย โอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ย ทำอะไรไม่ได้เลย โอเค เรารีบกลับบ้านดีกว่าถ้ากลับช้าแล้วก็จะโดนพ่อกับแม่ว่าแน่เลยไปดีกว่าไปดีกว่าฮึด ฮึด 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 สวัสดีครับกลับมาแล้วครับ เอ้าลุยกลับมาแล้วเหรอ ใช่ครับ นี่ลูกเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมลูกดูเหนื่อยๆนะ โอ้ยผมก็แค่เดินปกติเองนะครับพ่อ โอ้ย พอรู้ถ้าเกิดไม่ไหวก็อย่าฝืนมากเลยนะลูก ครับผมจะพยายามฮะ แต่ว่าพ่อครับคือผมไม่เข้าใจเลยล่ะพ่อว่าทำไม ผมถึงร่างกายอ่อนแอแบบนี้ล่ะ คือพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันอะแต่ว่าลูกไม่ต้องห่วงเลยนะเพราะตอนนี้เนี่ยพ่อกับแม่พยายามหาทางรักษาลูกอยู่อย่างเต็มกำลังเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะสักวันเนี่ยลูกจะต้องหายแน่นอนขอแค่ลูกอดทนไว้เท่านั้นแหละ ครับผม แต่ว่านี่มันก็อดทนนานแล้วนะพ่อแต่เถอะไม่เป็นไรหรอกครับ ผมจะพยายามอดทนต่อแล้วกันนะครับ ดีมากดีมากเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวพ่อกับแม่เตรียมอาหารเย็นให้นะ ลูกไปพักผ่อนก็ได้เลยนะลูกไปพักผ่อนไปแค่นี้พ่อว่าลูกก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วใช่ไหมล่ะ ใช่ใช่ใช่ครับงั้นเดี๋ยวผมไปพักก่อนนะพ่อ โอเคไปดีมาดีล่ะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยร่างกายนี่มันอะไร อะไรกัน เฮ้ยลำบากจริงๆเลย เฮ้ย เจ้าเถอะ อย่างน้อยพอเราก็พยายามหาทางรักษาอยู่ สักวันเราคงต้องหายแน่นอน เราแค่อดทนรอนั่นแหละ เฮ้ยก่อนนอนสักงีบดีกว่า ช่างน่าสงสารจริงๆ เอ๊ะ เมื่อกี้มันเสียงใครนะ เฮ้ย นี่คุณเป็นใครกันครับเนี่ยแล้วคุณเข้ามาอยู่ในบ้านผมได้ยังไง นี่เจ้าหนุ่ม ฉันน่ะสงสารนายจริงๆเลยเนี่ย นายน่ะเกิดมาร่างกายอ่อนแอใช่ไหมล่ะ จะไปเล่นกับพวกพ้องด้านนอกก็ไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมล่ะ เฮ้ ก็ใช่ครับ ว่าแต่คุณรู้เรื่องนั้นได้ไงล่ะ เฮ้ยเรื่องนั้นน่ะมันไม่สำคัญหรอกนะ ที่สำคัญคือฉันคิดว่าฉันสามารถช่วยนายได้นะ เอ๊ะ นี่คุณสามารถ ช่วยผมได้อย่างนั้นเหรอครับ ใช่แล้วเพียงแค่นายทำตามที่ฉันบอกแล้วก็ นายก็จะแข็งแกร่งขึ้นเป็นเท่าตัวเลยล่ะนายตกลงไหมล่ะ เฮ้ มีสิ่งที่รักษาโรคของผมได้จริงด้วยเหรอครับเนี่ย เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อเลย โอเคครับก็ได้ ถ้ามันหายอย่างที่คุณบอกแล้วก็ ผมรับข้อเสนอของคุณก็ได้ฮะ ดีมากถ้าอย่างนั้นก็ดื่มเจ้านี่ซะ เอ๊ะ สิ่งนี้มันคืออะไรเหรอครับ จุดสิ่งนี้น่ะคือเลือดของฉันเองยังไงล่ะถ้านายดื่มมันแล้วก็นายก็จะได้รับพลังของฉันและแข็งแกร่งขึ้นหลายเท่าตัวเลยแหละถึงแม้จะไม่สามารถอยู่กลางแดดและต้องกินมนุษย์แต่ฉันว่ามันก็เป็นข้อเสนอที่คุ้มค่าใช่ไหมล่ะ ถ้าคุณพูดอย่างนั้นแล้วก็ คงไม่มีทางเลือกสินะครับ โอเค งั้นผมรับข้อเสนอของคุณครับ เอื้อ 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 นี่มันอะไรกัน ทำไมรู้สึกมันหัวมาก เอื้อ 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 เอามาอีก เอามาอีก ผมหิวแล้วพ่อ พ่อไปเอามาให้ผมอีกไปฆ่าคนแม่ผมอีก เดี๋ยวนะ ทำไม พ่อกับแม่ ถึงมองผมด้วยสายตาแบบนั้นล่ะ พูดเลยสักอย่างสิ ทำไมกันล่ะ ผมหิวไปเอามาให้ผมอีก พ่อขอโทษนะลูก เราตายไปด้วยกันเถอะนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรกัน เมื่อกี้ มันเกิดอะไรขึ้น แล้วนั่น แม่ ทำไม แม่ถึง เอาแต่ ยืนร้องไห้ล่ะ แทนที่จะปกป้องลูกตัวเอง แต่กลับ ยืนร้องไห้เฉยๆเนี่ยนะ แล้วปล่อยให้ลูกตัวเองถูกฆ่าตาย ให้อภัยไม่ได้ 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 ทำไมกัน ทั้งที่ พ่อควรมีหน้าที่สละชีวิตเพื่อปกป้องลูกไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมกลับมา อยากจะมาฆ่าลูกเองล่ะ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลยจริงๆนี่เจ้าหนู เอ๊ะ นี่ ท่านอีกแล้วเหรอครับ ใช่แล้วแหละ ทำดีมากเลยนะที่นายตัดสินใจได้เด็ดขาดอย่างนี้น่ะ ขอบคุณครับ แล้วก็อย่าไปเสียใจอะไรกับเรื่องเล็กน้อยอย่างนี้เลยนะถ้าเกิดเป็นพ่อแม่ที่รักแกจริงอ่ะเขาคงไม่คิดจะฆ่าแกแบบนี้หรอก เอาเป็นว่านายมาอยู่กับฉันแล้วกันนะ เดี๋ยวฉันจะหาบ้านไหนให้นายเอง ดีไหมล่ะ ดีครับผมดีฮะงั้นผมขอฝากตัวด้วยนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฮ่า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 แกไม่มีทางรอดไปหรอกไอ้อสูรกระจอกเอ้ย ได้โปรดไปฉันไปเถอะเฮ้อไปก็โง่แล้วเว้ย เฮ้ยใครมันมารบกวนเราอีกวะ เฮ้ย เฮ้ยพูดลูกกระจอกแบบนี้อีกแล้วเหรอ เฮ้ย มันกินน่ารำคาญจริงๆเลย นี่เธอน่ะ เอ๊ะ เรียกหนูเหรอ ใช่แล้วเรียกเธอนั่นแหละ เธออยากจะให้ฉันช่วยไหมล่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าฉันช่วยเธอแล้วก็เธอจะต้องมาเป็นครอบครัวเดียวกับฉันนะ เอ๊ะครอบครัวเดียวอย่างนั้นเหรอ ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้ฉันยอมหมดแล้วแต่โปรดช่วยฉันด้วยเถอะเฮ้ยเป็นแค่ศูนย์เด็กกระจอกกระจอกอย่างแกน่ะอย่ามาขวางทางฉันได้ไหมฮะแล้วถ้าเกิดฉันจัดการยายนี่เสร็จแล้วเนี่ยแกนั่นแหละจะเป็นรายต่อไป เฮ้ยเธอทำเป็นเก่งนักเลย เฮ้ย เอาเป็นว่าเธอตกลงนะ ใช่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 ฉันตกลงฉันตกลง ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง มนต์อสูรโลหิตกลงมรณะ ย่า ยะ ฮะ ฮึ ฮ่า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  ได้แค่นี้เองเหรอ เฮ้ยกระจอกจริงๆเอ๊ะนี่ขอบคุณพี่มากเลยนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต่อจากนี้ เราก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะ ตกลง เฮ้ยมากันพร้อมหน้าสักทีนะเหล่าครอบครัวของผม นานที่ไหนแล้วนะที่เราไม่ได้มาเจอหน้ากันแบบนี้เนี่ย เฮ้ย หวังว่าทุกๆคนเนี่ย คงจะยังจำหน้าที่ของตัวเองได้ใช่ไหม เออใช่แล้ว แต่เธอเรียกพวกเรามาที่นี่ทำไมเหรอ ผมก็แค่อยากจะมาย้ำเตือนทุกๆคนอีกครั้งในเมื่อเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเนี่ย ทุกๆคนก็ต้องช่วยกันปกป้องน้องชายที่น่ารักอย่างผมเพราะถ้าเกิดว่าใครไม่ทำตามหน้าที่แล้วก็ ทุกคนคนนั้น ก็คงจะไม่ใช่ครอบครัวที่แท้จริงและก็จะต้องถูกกำจัดในที่สุดเข้าใจไหมครับทุกคน โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เฮ้ยของอย่างนี้เนี่ยมันแน่อยู่แล้วนะ ไม่ต้องบอกพวกเราก็ช่วยปกป้องนายอยู่แล้วเดี๋ยวแม่จะทำหน้าที่แม่ให้ดีที่สุดเลย ขอบใจมากนะครับทุกคน เดี๋ยวนะเจ้าพวกนี้มันเข้ามาในเขตของเราได้ยังไงกัน ทั้งที่เรามีพี่สาวคอยปกป้องเราอยู่นี่นา น้อยไม่ได้การละเรารีบจัดการพวกนี้ก่อน กงมรณะ โอเค นี้ล่ะมันเจอฉันหน่อยอย่านี่นะ เฮ้ย โอ้ยแจมมันเยอะซะด้วยนี่เอานี้ไปกิน เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามานะเว้ยเฮ้ยนี่ เฮ้ยนี่นะ นี่นะ ไปเฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเฮ้ยโอเค นี่มันเข้ามาได้ยังไงกันอย่า อุ้ยโอ้ยเยอะมากนี่เอาไปกิน โอ้โอ้โอ้ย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 เกือบตายนี่นะเฮ้ยมาเลยนี่นะไปหมด โอ้โห ผมคิดว่าโหดมากไหมหุ้ยมีปลาด้วยจะมีปลาเหรอเอานี่ไปกิน นี่ นี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจออีกรอบนึงเฮ้ยเอานี่ไปกินนี่ ลงนะ เอายังไม่ตามดิ ไทย เอ๊ะ นี่อย่า เนี่ย เฮ้ย เป็นไปได้ไงกัน ทำไม เจ้าพวกนี้ถึงบุกเข้ามาในเขตเราได้ล่ะ น้อยไม่ได้การละต้องสั่งสอนพี่สาวแล้วสักหน่อยแล้ว มากันแล้วเหรอครับ เฮ้ย นี่ลูกเรียกพวกเรามาทำไมอีกแล้วเหรอ ก็พอดีผมมีเรื่องอยากจะบอกนิดหน่อยแหละครับ เฮ้ เดี๋ยวสิว่าแต่ พี่สาวลูกอยู่ไหนล่ะทำไมไม่รอพี่สาวก่อน อ๋อเรื่องที่ผมจะแจ้งก็คือเรื่องนั้นแหละครับคือพี่สาวของเราน่ะถูกผมจับเผาไปแล้วแหละครับ เฮ้ จับเผาได้เหรอ ว่าแต่แล้วลูกทำอย่างนั้นทำไมล่ะนั่นคือพี่สาวลูกนะ เฮ้อ พี่สาวเหรอครับ พี่สาวที่ปกป้องน้องชายไม่ได้เนี่ย ผมไม่น่าสมควรจะเรียกตัวเองว่าเป็นพี่สาวหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพวกคุณสักคนหนึ่งปกป้องผมไม่ได้แล้วก็ชะตากรรมพวกคุณก็คงต้องเหมือนพี่สาวของผมนี่แหละครับ และนี่ก็คือเรื่องที่ผมจะแจ้งให้ทราบครับ หวังว่าสายใยครอบครัวของเราจะคงอยู่ตลอดไปนะครับ จ้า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  แม่จะพยายามทำหน้าที่แม่ดีที่สุดนะ ดีมากครับ เฮ้ยสุดท้ายนายก็เป็นแค่นักล่าอสูรกระจอกกระจอกอีกคนนึงสินะ ส่งน้องสาวของนายมาให้ฉันเถอะต่อให้น้องสาวอยู่กับนายไปน่ะนายก็ปกป้องเธอไม่ได้หรอกมาให้คนที่แข็งแกร่งกว่าฉันนี่ปกป้องดีกว่าส่งเธอให้เป็นครอบครัวของฉันเถอะนะ ฮึไม่มีทางหรอกไม่ว่ายังไงผมก็จะไม่วันให้น้องสาวกับนายเด็ดขาดสายใยครอบครัวที่แกสร้างขึ้นน่ะเป็นของปลอม ไม่จริง มันไม่มีทางเป็นของปลอม มันจะเป็นของปลอมได้ยังไงในเมื่อ คนที่โตกว่าก็จำต้องปกป้องคนที่เด็กกว่า พวกแกนั่นแหละจะไม่รู้เลยบ้างเลย เฮ้ยถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันต้องสั่งสอนนายหน่อยละ ตายไปซะเถอะมนต์อสูรโลหิตกงมรณะ ลุย พ่อขอโทษนะลุย ที่พ่อไม่สามารถปกป้องลูกได้ แต่ไม่ต้องห่วงนะ ไม่ว่าลูกจะไปที่ไหน หรืออยู่แห่งใด พ่อกับแม่จะตามลูกไปเสมอ ทุกที่ เราจะอยู่ด้วยกัน เป็นครอบครัวแบบนี้ตลอดไปนะ โอเคนะครับแล้วก็จบที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสกัดเอาชีวิตรอดเป็นน้องรุยเป็นอย่างไรกันบ้างครับผม ก็หวังว่าทุกคนอาจจะชื่นชอบกันนะครับผมนะแหมมายืนเซลฟี่กับทันจิโร่เป็นหนึ่งกลุ่มนะครับก็บอกเลยนะครับว่าจริงไงชีวิตน้องรุยน่าสงสารมากเลยนะครับนะคือแบบว่าในอนิเมะหรือว่าคนแต่งเนี่ยโอ้โหเขาแต่งไว้ดีมากเลยนะแล้วก็มี detail หลายๆอย่างที่ผมยังไม่ได้เล่านะครับผมถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็ลองแบบไปหามังงะอ่านได้หรือว่าไปหารายละเอียดอ่านเพิ่มนะคือแบบว่าประวัติชีวิตน้องรุยนี่มันเศร้าจริงนะถือว่าที่ผมหยิบน้องรุยมาเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจในมุมของอสูรบ้างนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเรื่องดาบพิฆาตอสูรเนี่ยโอ้โห ทำภูมิหลังอสูรได้ปวดตับแทบทุกตัวเลยนะครับซึ่งรุยเนี่ยก็เป็นตัวที่แบบว่าปวดตับไม่แพ้กับตัวอื่นเลยทีเดียวเชียวนะครับนะก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชื่นชอบกันนะครับถึงว่าใครอยากให้ผมทำตัวไหนอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะถ้าเกิดว่าถูกใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะหยิบมาทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับตอนนี้ผมเต็มเมื่อซีขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ part หน้าตอนนี้สวัสดีครับผม bye จ้าบ๊ายบาย